ความตั้งใจที่เราทำประเด็นแรกเลยก็คืออยากให้ชาวบ้านคัดแยก อยากให้ความร่วมมือเกิดขึ้นจาก ชุมชน จากหลายๆภาคส่วน ให้ ศูนย์เนี้ยเป็นศูนย์ที่ให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้ณวันนี้ที่เราเดินทางมาได้2 ปี สิ่งที่เราได้ทำก็ได้ตอบโจทย์ระดับหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ ชาวบ้านให้ความร่วมมือ ชาวบ้านให้ความสำคัญ ชาวบ้านเริ่มเรียนรู้ในการคัดแยก ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยวันนี้ประสบความสำเร็จ 2 ปีผ่านมาเราได้ดูแลชาวบ้านจากโครงการนี้ ในเรื่องของฌาปนกิจ ในเรื่องของทุนการศึกษา ในเรื่องของสวัสดิการในการเดินทางไปหาหมอ ในเรื่องของการใช้เป็นต้นทุนในการ ซื้อข้าวเพื่อต่อยอด ให้โครงการนี้ มีในเรื่องของมูลค่ามากขึ้นเพื่อไว้ในการดูแลพวกเราต่อไป
เขาก็ถามว่าใครจะต่อยอดใครจะเป็นคนช่วยทำอะไรทำมะ เราก็ว่า ทำก็ได้ผลประโยชน์ให้ชุมชนให้ชาวบ้านนะจ๊ะ พอทำไปแล้วมันรู้สึกชอบรู้สึกว่าเราทำความดีอะไรเงี้ยปกติเราเป็นคน ที่ชอบทำความดีทำอะไรเงี้ยพอเห็นเขานั่นเราก็อยากจะทำให้เขา ชาวบ้านมีความสุขอ่ะ แล้วชุมชนของเราก็สะอาดด้วย
ชุมชนวัดชักลูกย่าเนี่ยนะฮะก็มีการทำเรื่อง รีไซเคิลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์ม U-Turn เนี่ยสามารถมาช่วยเสริมได้นะฮะอย่างเรื่องของข้อมูลต่างๆเรื่ององค์ความรู้ในแง่ของการ คัดแยกขยะนะฮะว่าพลาสติกประเภทไหนคัดแยกแล้วสามารถเอากลับไปใช้ใหม่ได้นะฮะหรือว่าเอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของระบบบริหารจัดการนะฮะชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทำกันจริงจังมากเรื่องของรีไซเคิลนะครับ GC ก็คงเป็นส่วนเล็กๆนะฮะที่พอเราช่วยได้นะฮะก็คืออย่างพวกอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยเพื่อให้เกิดความสะดวกมากขึ้นในการที่ชุมชนเอาขยะมาส่งที่นี่นะฮะอันที่สองคือเขาคงขาดเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะอย่างเครื่องจักรในการบีบอัดขยะเนี่ยหรือว่าในส่วนของ ระบบขนส่งเนี่ยมาช่วยเสริมให้เขาลดในส่วนต้นทุนได้นะครับ ความเชื่อมโยงของตัว partner ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถช่วยต่อให้หรือกัน connect นะฮะกับทาง supply chain ต่างๆ ไม่ว่าคนที่เป็น hub มารับขยะไปรีไซเคิลต่อไปนะฮะทำให้เขามีช่องทางในการขายพวกพลาสติกใช้แล้วเนี่ยมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้ราคาที่สูงขึ้น ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางชุมชนวัดชากลูกหญ้านะฮะที่ทำเรื่องนี้จริงจังนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการต้นแบบจริงๆนะฮะไม่ใช่เพราะที่จังหวัดระยองก็เป็นชุมชนที่ทำได้ดีระดับประเทศนะฮะก็คือครบวงจรนะฮะแล้วก็เป็นการเอาระบบของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามาใช้นะฮะก็คือมีการมีส่วนร่วมของทั้งคนที่เป็นชาวบ้านเองนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในชุมชนทั้งหมดนะฮะก็จะลดปัญหาขยะนะฮะและที่สำคัญก็คือช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้เราใช้ทรัพยากรน้อยลงนะฮะแล้วก็ทำให้พลาสติกมีคุณค่ามากขึ้น
วันนี้ ชุมชนวัดชากหญ้าอยากจะฝากถึง พี่น้องชาวระยอง ใครที่มีเคมีตรงกับเรามาร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ สานต่อโครงการนี้ ให้ยั่งยืนและแข็งแรงเพื่อสิ่งแวดล้อมของชาวมาบตาพุด ขอบคุณค่ะ